สวัสดีค่ะทุกคน Hello นะคะ วันนี้ก็นะมาไลฟ์กันนะคะ เรื่องเอ่อ your อะไรนะ invisible power <laughs> นะคะ หรือว่าถ้าคุณทำสิ่งนี้ทุกๆวัน คุณจะโชคดีนะ หรือว่าดวงดีนั่นเองนะคะ วันนี้ก็นะคะมาไลฟ์กันนะคะ โปรเจกต์ของครูนะ เดือนนี้คือว่างตอนไหนไลฟ์ตอนนั้น <laughs> ว่างตอนไหนไลฟ์ตอนนั้นแล้วกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ว่างช่วงเช้านะ เดือนนี้จะว่างช่วงเช้า ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครเข้ามาแล้วนะคะ สามารถทักทายพิมพ์กันเข้ามาได้นะ เออ อยากจะพิมพ์อะไรก็พิมพ์กันเข้ามาได้ หรือว่าอยากจะสอบถามอะไรก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสอยู่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าหนีไปเที่ยวมา สองสาม วันอะไรอย่างนี้เนาะ โอ้โห แขนนี่ก็เป็นอันนี้เลย <laughs> แขนเป็นแบบว่ารอย <laughs> เป็นแบบว่าเหมือนอาบแดดมาอะไรเงี้ย โห แดดแรงมากนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้นะจ๊ะทุกคนนะ วันนี้เราก็จะมาไลฟ์กันนะคะ เรื่องของ เอ่อ invisible power นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่ตามครูมานะ นานแล้วจะรู้ว่า invisible power นะคะ มันก็คือ เอ่อ เรื่องของพลังงาน เรื่องของพลังของเราอะที่มันซ่อนอยู่ในตัวเรา อ่า ที่เราอาจจะมองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือพูดง่ายๆว่าพลังจิตใต้สำนึกที่เราเคยเรียนกันมานั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าใครเข้ามาแล้วทักทายกันด้วยจ้านะคะ แล้วเดี๋ยวครูขออนุญาตแชร์นิดหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ หนึ่งนาทีนะ ในการแชร์นะคะ อ่า หนึ่งนาทีในการแชร์ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะทุกคน อ่า วันนี้นะคะก็แชร์ไปยังกลุ่มเนาะ โอเค แชร์ละ แชร์ละ หนึ่งนาที หนึ่งนาที ใครเข้ามาแล้วฝากแชร์กันไปด้วยนะจ๊ะทุกคน อ่า โอเค แชร์แค่นี้ก่อนพอ มาต่อกันนะคะทุกคน invisible power นะ อยู่กันมา เอ่อ อยู่กันมาเนี่ย ทุกคนก็จะฟังเรื่องราวของกฎแรงดึงดูดกันมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรแล้วเนาะ invisible power ก็คือพลังงานหรือว่าพลังที่มองไม่เห็นที่มันอยู่ในตัวเรา ทุกคนเนี่ยมีหมดแหละนะ ถ้าเราบอกว่าเฮ้ยคนนี้โชคดีจัง เราเนี่ยไม่โชคดีเลยนะ หรือว่าคนนั้นเป็นคนที่ทำอะไรนิดๆหน่อยๆก็โคตรโชคดีเลยอะเรารู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วความโชคดีอะเราสร้างขึ้นมาเองนะ เราสร้างขึ้นมาเองโดยที่เราอาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะโชคดีดวงดีนะคะ เราก็ต้องรู้จักวิธีการใช้พลังที่เรามองไม่เห็นนะคะ เหมือนกับคล้ายๆว่าถ้าเราบอกว่าเอ้ยบางคนเนี่ยแบบเชื่อมากสายมูมากเลย ไปมูเอ่อเกี่ยวกับ เรื่องของความรักไปมูเรื่องของการเงินไปมูกับเทพเจ้าอะไรต่างๆใช่ไหมแต่เรารู้สึกว่าเออเฮ้ยเราไม่ได้เชื่อในสิ่งนั้นเราก็เลยแบบชีวิตไม่ดีหรือเปล่าวะอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่เขาไปมูเนี่ยนะมันก็ส่วนหนึ่งแหละว่า เทพเจ้าหรือความเชื่ออะไรของเขาเนี่ยก็อาจจะมีพลังงานส่วนหนึ่งแต่ว่าเราก็เรามองไม่เห็นอะแต่เราทำไมรู้ไหม เราเองเนี่ยแหละที่เป็นคนส่งพลังงานนั้น บางคนแบบเอ้ยขอที่นี่ได้ใช่ไหมอ่าพี่ชมพู่สวัสดีค่ะ นะ เราเป็นพวกที่แข็งแกร่งเนาะ <laughs> อยู่เมืองนอกก็ยังรอดจากโควิด <laughs> เป็นพวกที่แข็งแกร่งใช่ไหมพี่ชมพู่ <laughs> นะนะอ่านะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนบอกว่าเฮ้ยฉันไปขอเทพองค์นี้แล้วได้บางคนไปขอเทพองค์นั้นแล้วได้บางคนบอกว่าเอ้ยฉันไปขอไม่เห็นจะได้เลยอะไรเงี้ยเนาะก็แบบ ความการได้ไม่เหมือนกันนะทำไมคนนั้นได้ทำไมคนนี้ฉันไม่ได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมเพราะว่าพลังงานของเรานั่นแหละนะความเชื่อของเรานั่นแหละมันถึงหรือเปล่านะจริงๆแล้วก็คือเราก็ไม่รู้หรอกว่าเทพ วันวันหนึ่งเนี่ย <laughs> เขาอาจจะมีคนขอเยอะแยะมากมายเนี่ยมันจะถึงเราหรือเปล่ามันต้องขึ้นอยู่กับตัวเราด้วยถูกปะมันต้องขึ้นอยู่กับพลังงานของเราด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครูก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องของ invisible power นั่นก็คือพลังงานที่ซ่อนอยู่ข้างใน และพลังงานที่ซ่อนอยู่ข้างในคือทุกคนมีจิตใต้สำนึก ยกตัวอย่างนะคะคนที่แบบนึกภาพไม่ออกว่าจิตใต้สำนึกคืออะไร ถ้าสมมติว่าเรามีภูเขาน้ำแข็งนะภูเขาน้ำแข็งที่ล่มไททานิกอะทุกคน นะเดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อน เอ่อภูเขาน้ำแข็งที่ ล่มไททานิกเดี๋ยวนะ อ่าสมมติ iceberg เนี่ย <laughs> สมมติว่าเราเป็นแบบไปท้องทะเลแล้วเราเห็นภูเขาน้ำแข็งใช่ไหม เราล่องเรืออยู่ใช่ไหมโอ้โหเดี๋ยวแบบศิลปะแบบห่วยแตกมาก <laughs> สมมติวันนี้เป็นเรือแล้วกันล่องอยู่ในทะเลใช่ไหมเราเห็นภูเขาน้ำแข็งเนี่ยนะเราก็เห็นว่ามันเอ้ยอาจจะก้อนเล็กๆแล้วเราก็แล่นเรือไปใกล้ๆสรุปแล้วนะไททานิกชนภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ข้างล่างแล้วก็ทำให้เรือ สำราญขนาดใหญ่ที่สุดในโลกของเราเนี่ยนะคะไททานิกเนี่ยนะแบบเป็นเรือสำราญที่แบบโทษทันสมัยในยุคนั้นเลยแล้วก็แบบยิ่งใหญ่มากเนี่ยล่มไปได้เพราะว่า ไม่รู้ว่าข้างล่างนะภูเขาน้ำแข็งข้างล่างเนี่ยมันใหญ่มากนะคะเหมือนกัน สมมุติว่าด้านบนที่เรามองเห็น มันคือพลังงานที่เราทำเราพูดเหมือนคล้ายๆว่ามันเป็นจิตสำนึกที่เราเห็นเราสามารถเห็นเราสามารถสัมผัสได้เราสามารถเรียนรู้ได้นะอันนี้คือภูเขาน้ำแข็งด้านบนแต่จิตใต้สำนึกของเรานะ ด้านล่างคือภูเขาน้ำแข็งด้านล่างที่มันมีพลังงานคุมพลังงานแบบมหาศาลแต่เราอ่ะไม่ได้ดึงมาใช้เพราะฉะนั้นนักวิทยาศาสตร์จึงบอกว่าเราดึงศักยภาพตัวเองมาได้แค่เพียงไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยดึงมาได้แค่แบบอาจจะ สามเปอร์เซ็นต์ สี่เปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยคือไม่เยอะเลยนะถ้าเทียบกับด้านล่างที่เป็นภูเขาน้ำแข็ง get ไหม get ไหมเออใคร get พิมพ์ get ค่ะ ใคร get พิมพ์ get จ้าทุกคน ใคร get ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมานะโอ้วาดอุตส่าห์วาดรูปให้ดูนะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจมานะคะนั่นแหละนะคะเหมือนกันถ้าเกิดสมมุติว่าเราเนี่ยนะคะสามารถดึงศักยภาพที่มันเป็นพลังที่เรามองไม่เห็นขึ้นมาได้ ทีนี้เราก็จะแบบสามารถที่จะแบบเฮ้ยเป็นคนที่โชคดีนะเป็นคนที่แบบว่า เฮ้ยได้ดั่งใจอะไรอย่างนี้เนาะได้ดั่งใจนะคะมันอาจจะไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเราจะไม่สามารถเราจะไม่ทุกข์เลยอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้นะเราอาจจะทุกข์แหละบางสิ่งบางอย่างเช่นเจ็บป่วยอะไรเงี้ยนะก็ทุกข์แหละแต่เราจะสามารถที่จะหลีกเลี่ยงมันหรือว่าทำให้มัน มันดีขึ้นได้เร็วนะหรือว่า move on มันได้เร็วหรือว่าความรักเนี่ยจากที่แบบว่าเคยผิดหวังอกหัก มาเนี่ยทำไมครูถึงสอนเรื่องของกฎแรงดึงดูดกับความรักแล้วดึงแล้วมีคนดึงดูดแฟนเก่าได้เพราะใช้วิธีการใช้พลังที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละ <laughs> พลังที่มองไม่เห็นเนี่ยแหละก็คือว่า เราเห็นว่าสถานการณ์ปัจจุบันของเราเป็นยังไงหรือว่ายกตัวอย่างชีวิตเนี่ยเราเห็นว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงใช่ไหม มันตอนนี้มีปัญหาอะไรยังไงแต่ เราใช้พลังที่มองไม่เห็นในการที่เราจะดึงดูดสิ่งที่มันเป็นสิ่งที่ทำให้ชีวิตเราได้ดังต้องการนะได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยนักเรียนครูทำไมถึงบอกว่าเฮ้ยเรียนไปแล้วเอ้ยสามารถที่จะแบบดึงดูดความรักดีๆดึงดูดชีวิตดีๆโอ้โหนี่ตอนนี้น้องเอมก็มีแฟนแล้วนะจ๊ะเอมที่เคยมาไลฟ์กับครูเนี่ย <laughs> นะมีแฟนเปิดตัวกันเรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมจะดึงดูดคนดีๆเข้ามาเนี่ยก็ ต้องใช้เนี่ยแหละนะคะพลังข้างในของเราด้วยเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่แบบมีปัญหาอยู่นะทำไมครูถึงสอนบางคนบอกว่าทำไมต้องให้ดึงดูดแฟนเก่าล่ะคือกรณีที่คุณจะดึงดูดเพราะเขาดีกับเราหรือว่าเราก็รักเขาเนี่ยแต่ว่าเราอาจจะแบบ เกิดอาการผิดพลาดในในใน ในความสัมพันธ์มันต้องมีอยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อเราก็สามารถดึงดูดได้อย่าไปกลัวว่าใครจะบอกว่าเฮ้ยโง่หรือเปล่านู่นนี่นั่นเขามีใหม่หรือว่าเขาแบบ อ่านะเขาเลิกกับเราไปแล้วเราก็ควรจะ เราก็ควรจะแบบเลิกไปเลยอะไรเงี้ยนะคะมันมันต้องขึ้นอยู่เคส by เคสนะว่าบางทีอาจจะแบบเราก็เอ้ย มันรักกันอะไรเงี้ย หรือว่าบางทีแต่ถ้าเกิดว่าเขามีใหม่แบบจริงๆจังๆแบบอะไรเลยก็ไม่แนะนำให้ดึงดูดมาเนาะ น้องแพรบอกว่าเก็ตใช่ไหม ทีนี้ เราจะมาดูว่า เฮ้ย ไอ้ invisible power ของเราเนี่ย เราจะทำยังไงนะ เรารู้เลยแหละว่ามันจิตใต้สำนึกของเราใช่ไหม เราจะทำยังไง ใช้มันยังไงนะ วันนี้นะพิมพ์มาค่ะ น้องแพรน่ารักมาก พี่ชมพู่พิมพ์มาค่ะ คนที่ดูอยู่พิมพ์มาค่ะ ก็คือ การ จินตนาการ อ่า วันนี้จะมาบอกเรื่องการจินตนาการเนาะ การจินตนาการพิมพ์มาค่ะ การจินตนาการหรือว่า visualization การจินตนาการนะ ไอน์สไตน์บอกว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ จริงไหมอะ จินตนาการสำคัญกว่าความรู้จริงไหม เออ อ้าว มันต้องเรียนสูงๆสิ มันต้องมีความรู้เยอะๆสิ มันถึงจะเป็นคนที่ฉลาด แล้วก็เป็นคนที่ ร่ำรวยมั่งคั่ง เคยเห็นแบบว่าเสือผืนหมอนใบนะ เจ้าสัวอะไรอย่างงี้ไหม หรือว่า เคยเห็นคนที่แบบว่าไม่ได้เรียนจบอะไรเลย แต่โคตรรวย นะ หรือว่าคนที่ไม่ได้มีพื้นฐานครอบครัวที่ดีเลย อย่าง โทนี่โรบินนะ ที่แบบว่าโดนไล่ออกจากบ้านต้องนอนบนรถอะไรเงี้ย นอนที่ปั๊มน้ำมันอะไรเงี้ย แต่กลับกลายเป็น โค้ชที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกนะ แล้วก็ร่ำรวยมากๆเลย มีเจ็ตส่วนตัว มีเครื่องบินส่วนตัว <laughs> มีเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัวอะไรเงี้ย เห็นไหม คือ ไม่ได้บอกว่าความรู้ที่เราเรียนกันมามันแย่ มันก็อาจจะแย่นะ <laughs> ในยุคนี้มันอาจจะแย่นะ แต่จินตนาการมันสำคัญมากๆ เพราะถ้าไอน์สไตน์ไม่มีจินตนาการ จะไม่สามารถคิดหาวิธีการในการสร้างสิ่งประดิษฐ์ของเขาได้ หรือแม้กระทั่งหลอดไฟที่เราอ่าเราเรามีหลอดไฟใช้ใช่ไหมสมัยก่อนก็ต้องจุดคบจุดจุด จุดไฟ <laughs> ใช่ไหมแม่การะเกดจุดไฟอะไรอย่างงี้ใช่ไหมเออเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ถ้าไม่มีคน จินตนาการนะ ว่าเฮ้ยเราจะเอาไฟไปไว้ในหลอด <laughs> เราคงต้องใช้ประจุไฟฟ้าน่ะในโลกนี้มันมีประจุไฟฟ้าเว้ยเราประจุไฟฟ้าไปใช้ในหลอดแล้วมันจะทำให้ปลอดภัยนะทำให้เปิด กลางวันเป็นกลางกลางคืนกลายเป็นกลางวันได้โดยที่ไม่มาไฟไหม้บ้านไหม้กระโจมของเราเนี่ย ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเขาต้องมีจินตนาการถูกปะ สมมุติว่าพี่น้องตระกูลไลฟ์ที่ทำเครื่องบินบอกว่าเฮ้ย ฉันจินตนาการเห็นคนบินได้ ฉันจินตนาการเห็นว่าคนน่ะบินได้แบบนกอะ อ่า ถ้าไม่มีสองคนนี้ หรืออาจจะเป็นคนอื่นเริ่มต้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ถ้าไม่มีสองคนนี้ก็จะไม่มีเครื่องบินให้เราขึ้นนะ หรือคนบอกว่า เฮ้ยเนี่ย มันจะต้องมีอะไรสักอย่างที่แบบสามารถเก็บข้อมูลได้นะ สามารถที่จะแบบสร้างความทรงจำได้ อย่างเช่นแบบถ่ายรูป หรือว่าเราไปอยู่ในวิดีโออะไรเงี้ย เห็นไหม ถ้าไม่มีคนที่จินตนาการว่ามันเป็นไปได้ เราก็จะไม่มีเทคโนโลยีถูกปะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การจินตนาการจึงเป็นเครื่องมือนะ ในการที่เราจะทำให้เราดึงพลังข้างในของเราออกมา อ่า นะ รู้ไว้นะ การจินตนาการเนาะ น้องแพรบอกได้แฟนใหม่ที่ดีมากๆค่ะ อ่า นะ ปรบมือ <laughs> น่ารักมากนะ พลอยรัตน์บอกว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะทุกคน อ่ะ มาต่อกันนะคะ เพราะฉะนั้นเครื่องมือที่เราจะดึงพลังงานจิตใต้สำนึกของเรามา ก็คือการจินตนาการนะ การจินตนาการ ทำไมครูถึงบอกว่า เฮ้ย เวลาที่เราจะเขียน เอ่อ เวลาที่เราจะอยากได้ความรักที่ดี หรือเวลาที่เราอยากจะได้คนที่ดีเข้ามาในชีวิตของเรา หรือว่าต้องการชีวิตที่ดี เราเขียนก่อน เพราะว่าเวลาเราเขียนที่เราเขียนเนี่ย สมมติเราเขียนคำว่า ขอบคุณชีวิตของฉัน ขอบคุณความรักที่ดีของฉัน ขอบคุณครอบครัวที่แสนอบอุ่นของฉัน ขอบคุณบ้านหลังใหญ่ที่ทำให้ฉันปลอดภัย อ่า สมมุตินะ พอ พอเราขอบคุณเราเขียนไปปุ๊บเนี่ย เราจะเห็นภาพไหม เราก็จะเห็นภาพบ้าน เห็นภาพผู้คนที่อยู่รอบตัวเรา เห็นภาพความอบอุ่น ความรู้สึก ถูกไหมเวลาที่เราเขียนไปนะ หรือว่าเราจินตนาการเป็นคำพูดไปในหัวเรา เราก็จะรู้สึกได้ เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดนะ หรือเราเขียนไปเนี่ย เขียนไปสมองก็คิดตามใช่ไหม อะไรที่มันอยู่ในหัวของเราบ่อยๆ ซ้ำๆ มันจะเกิดอะไร มันจะเกิดอะไรทุกคน พิมพ์มาเร็ว มันจะเกิดอะไร อะไรที่มันอยู่ในหัวเราบ่อยๆ ซ้ำๆ มันจะเกิดภาพจินตนาการ มันจะเกิดความรู้สึก และมันจะเกิดความเชื่อ อ่า ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย ฉันเนี่ยรู้สึก คือคิดภาพถึงแฟนที่แบบว่ามันนอกใจฉันตลอดเวลาเลยว่ะ คิดถึงแต่เหตุการณ์ที่ฉันเลิกลากับแฟนซ้ำแล้วซ้ำอีกตลอดเวลา คิดถึงแต่เหตุการณ์ที่ฉันเนี่ยเป็นคนที่ถูกทอดทิ้งตลอดเวลา ภาพอะไรก็ตามที่มันอยู่ในหัวเราซ้ำแล้วซ้ำอีก มันจะเกิดเป็นความรู้สึก เราก็รู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง เราก็รู้สึกว่าเราด้อยค่า เรารู้สึกไม่มีความหมาย และเกิดเป็นความเชื่อว่าเราเป็นเช่นนั้นจริงๆ เราจะไม่มีทางที่จะได้ความรักที่ดีในชีวิตแน่นอน ถูกไหม เออ ถูกไหม ถูกไหม ถูกนะ ถูกไหม เพราะฉะนั้น เครื่องมือที่สำคัญก็คือการจินตนาการ เราก็จินตนาการ จนก่อเกิดความรู้สึกและความเชื่อ ดังนั้นวันนี้ครูจะให้การบ้านก่อนนะคะทุกคน <laughs> ให้การบ้านไปนะ ทุกคนนะ ที่มาดูย้อนหลังก็ดีนะ ที่ดูอยู่ตอนนี้ก็ดีนะ ช่วยกันหน่อย ช่วยกันพิมพ์มาสร้างสังคมที่แบบว่าเป็นสังคมแห่งกฎแรงดึงดูดที่เราจะช่วยกันทุกๆวันนะ ช่วยกันแบบว่าร่ำรวยความสุขความมั่งคั่งไปพร้อมๆกันนะ เพราะฉะนั้นให้การบ้านไปนะ ให้การบ้านไปในวันนี้นะคะ นั่นก็คือลองเขียนอะไรมาสักหนึ่งอย่างว่าฉันเนี่ยอยากจะจินตนาการถึงอะไรนะ อยากจะจินตนาการถึงอะไร เป้าหมายของฉันเนี่ยคืออะไร แล้วฉันจะนึกถึงมันเสมอๆ และฉันจะนึกจนกว่าฉันจะเชื่อมัน ฉันจะรู้สึกถึงมัน และฉันจะเชื่อมันเสมอๆ ฉันมีความรักที่ดี ฉันมีครอบครัวที่น่ารักอบอุ่นนะ ไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งที่เรามีแล้วก็ได้นะ เป็นสิ่งที่เราต้องการที่จะมีนะ เราเอามานะคะ อาจจะเขียนมาสักหนึ่งข้อสองข้อเพื่อที่จะให้เราฝึกในการจินตนาการ หรือไม่ถ้าเกิดว่าทุกคนบอกว่าเฮ้ยหนูคิดไม่ออกค่ะ ลองจินตนาการถึงรถยนต์ที่เราชอบก็ได้นะ รถยนต์หรือว่าเอิ่มเป็นบ้านที่เราชอบก็ได้ ลองจินตนาการมันซ้ำๆๆๆๆๆๆๆคุณต้องทำจนกว่าอะไรรู้ไหม จนกว่ามันจะอยู่ในหัวซ้ำๆซ้ำๆแล้วแบบรู้สึกเชื่อไปกับมัน ฝันถึงมัน เออ รู้สึกดีกับมัน ฝันถึงมัน ฝันเห็นมันแม้ยามหลับอ่ะ นั่นแหละ มันก็จะบ่งบอกว่าไอ้สิ่งที่เราต้องการจะดึงดูดเนี่ย มันเข้าใกล้แล้วนะ มันกำลังจะมาแล้วนะ คือฝันถึงอ่ะ <laughs> พูดง่ายๆอ่ะ ฝันถึงแบบ เออ ฝันถึงนะ เออ อะไรเงี้ย เฮ้ย วันนี้ฝันถึง มัลติเวิร์ส มากเลย <laughs> ฝันถึงแบบ เฮ้ย ฝันถึงว่าฉันไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ฝันถึง เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่แหละ คือสิ่งที่จะทำให้คุณเนี่ย เข้าใกล้เป้าหมายมากขึ้นนะ อ่า ที่คุณมาพูดนี่ก็คือเมื่อคืนครูฝัน ไม่ได้ฝันเห็นตัวเลขนะจ๊ะ <laughs> แต่ฝันว่า แบบตัวเองบอกอยากไปเที่ยว คือเมื่อไหร่แบบโควิดมันจะหายไปแล้วจะได้ไปเที่ยวต่างประเทศบ้าง อะไรอย่างงี้ใช่ไหม คือไม่ได้ไปต่างประเทศมานานมากแล้ว เพราะฉะนั้นที่แบบอยากไปต่างประเทศ ฝันถึงแบบว่าเออตัวเองได้ไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะอะไรรู้ไหมทำไมครูให้แบบเรานึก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 สมมติยกตัวอย่างเช่นแบบเรานึกถึงรถยนต์นึกเล่นๆนะ อย่างนักเรียนครูที่แบบว่าได้กันแบบนึกถึงที่จอดรถอะไรอย่างเงี้ยนะ เวลาเขาต้องขับรถกันบ่อยๆก็นึกถึงที่จอดรถ นึกถึงรถยนต์อะไรเงี้ยที่เราแบบ เวลาที่เราแบบฝันถึงมันหรือว่าแบบนึกถึงมันเนี่ย เชื่อไหมว่าพอเราไปตามท้องถนนเราก็จะเจอ เราก็จะเจอสิ่งที่เราเห็น สิ่งที่เราเห็นในหัวเราเนี่ยแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ทำไมถึงจินตนาการสำคัญ เมื่อใดก็ตามที่เราฟอร์มตัวนะ หรือว่าเห็นภาพในหัวซ้ำๆ มันจะเกิดความรู้สึก และเมื่อมันเกิดความรู้สึก มันก็จะทำให้เรารู้สึกเชื่อ ถ้าใครชีวิตไม่ดี เขาเรียกว่าอะไร newborn เกิดใหม่เลยนะ เกิดใหม่เลย จงเชื่อในทางที่ดี เราอาจจะเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะไปได้ เราเลือกที่จะมีเป้าหมายชีวิตได้ เราเลือกที่จะเป็นได้ ถ้าเราบอกว่า เฮ้ย ไม่มีใครที่แบบว่า ฉันเกิดมาพ่อแม่จน แล้วฉันจะแบบอยากจนไปตลอดอะ ถูกปะ เพียงแต่ว่าต้องคิดให้เป็น ต้องรู้กฎข้อนี้คือการจินตนาการ ให้นึกถึงเป้าหมาย แต่ไม่ใช่ว่าวันๆเราจะจินตนาการกันอย่างเดียวเท่านั้นนะ เราก็ take action ให้มันมีความสุขระหว่างทางไปด้วย ทำงานที่เราทำ เรียนหนังสือ ทำงาน ทำ เอ่อ สิ่งที่เราต้องทำให้มีความสุข แล้วเราในหัวเราก็คือจินตนาการ มันจะช่วยให้เป้าหมายนั้นวิ่งเข้ามาหาเราเร็วมากขึ้นจ้ะ อ่า อยากเห็นแฟนโรแมนติกกับเรามากขึ้นดึงดูดยังไงคะ แฟนถ้ายังคบกันอยู่นะ ถ้ายังคบกันอยู่ก็สามารถจินตนาการได้เลยนะ เป็นโมเมนต์ว่าเราไปทำอะไรร่วมกับเขาอะไรเงี้ย เช่นสมมติเมื่อก่อนครูสามีไม่อยากเที่ยวเลย เพราะว่าทำงานกงสีใช่ไหม เกรงใจที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม ครูก็จินตนาการว่าเฮ้ยฉันได้ไปเที่ยวตรงนั้นตรงนี้เห็นแบบฉันแบบว่าสามีถ่ายรูปให้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จนตอนนี้เบื่อการเที่ยวในประเทศไทยมากแล้ว ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราสามารถจินตนาการได้นะ สามารถจินตนาการได้ แต่ถ้าเกิดว่ามันค้านกับหัวใจเราเช่นแบบว่า อืม มันค้านอะ มันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย จินตนาการว่าไปเที่ยวกับ เอ่อ มาริโอก็ได้นะ <laughs> มาริ เอาแบบมาริโอติต่างแทนแฟนเราอะไรเงี้ย จินตนาการว่าไปเที่ยวกับมาริโอนะ ไปจินตนาการว่าไปเที่ยวกับแบทพีทอะไรอย่างเงี้ย กูชอบแบทพีทก็แบทพีทอะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เห็นไหม ก็ ติต่างให้คีย์ของมันคือภาพ คีย์ของมันคือภาพและความรู้สึกและความเชื่อนะจ๊ะทุกคน เพราะนั้นฝากแชร์กันไปด้วยนะจ๊ะทุกคนนะ แล้วโปรเจกต์ของครูว่างเมื่อไหร่มาไลฟ์เมื่อนั้นก็จะมาไลฟ์ให้ฟังกันบ่อยๆนะไลฟ์สั้นๆนะจ๊ะอ่ะแยกย้ายแยกย้าย <laughs> คิดถึงทุกคนแยกย้ายไปทำภารกิจของตัวเองนะ อย่าลืมนะ ให้การบ้านไปจินตนาการกันมาสักหนึ่งเรื่องนะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเล่าให้ฟังกันว่า เฮ้ยมันจริงว่ะ อ่านะ โอเคนะ บ๊ายบาย